สวัสดีค่ะ โค้ชพิรัตน์ค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำส่งต่อ ธุรกิจ Oxcash pro หรือ Oxcash เวอร์ชัน2 ธุรกิจ Oxcash เป็นธุรกิจการเงินดิจิตอลระดับโลกที่รันอยู่บนบล็อกเชน ไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลาง ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ถ้ารับความเสี่ยงได้ถึงลงทุน และก่อนการลงทุนจะต้องศึกษาเรียนรู้ก่อนทุกครั้ง ธุรกิจ Oxcash เป็นธุรกิจการเงินดิจิตอลระดับโลกที่มีเหรียญทอน TRX เป็นตัวขับเคลื่อนหรือเงินดิจิตอลสกุลทอน TRX เป็นตัวขับเคลื่อนหรือเงินคริปโตเคอเรนซีที่มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรดทั่วโลกถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าเป็นประเทศไทยก็คือที่สตังโปหรือ Bitkub ถ้าเรามีเหรียญ TRX แล้วเราสามารถเอาไปขายที่สตังโปหรือ Bitkub เราก็จะได้เงินภายใน 1 นาทีหรือ 3 นาที ธุรกิจ Oxcash มีทั้งหมด 15 ตะกร้า ตะกร้าที่ 1 จะใช้เหรียญ TRX 200 เหรียญ ตะกร้าที่ 2 400 เหรียญ ตะกร้าที่ 3 800 เหรียญ เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวจนถึงตะกร้าที่ 15 ก็คือ 3 ล้านเหรียญ TRX เพราะว่าเหรียญ TRX เนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจ Oxcash มีทั้งหมด 15 ตะกร้า ตอนนี้ก็มีเวอร์ชั่น 2 ออกมา เวอร์ชั่น 2 นี้ก็จะมีช่องทางรับรายได้อยู่ 4 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 ก็คือค่าแนะนำตรง 20% ช่องทางที่ 2 ก็คือค่าบริหารทีมใต้สายงาน 60% 4 ชั้น เป็นแผน Binary Matrix ก็คือไม่ต้องจับคู่ก็ได้เงิน เป็นแผน 1 แตก 2 4 ชั้นทั้งหมด 30 รหัส พอเต็ม 30 รหัสแล้ว เขาก็จะกันไว้ให้เราทันที 4 รหัสสุดท้าย เพื่อไปรีรันรับรายได้วนไปไม่รู้จักจบสิ้น ก็คือเราอะสมัครครั้งเดียวจ่ายเงินครั้งเดียวไม่ต้องรักษายอด แต่รับรายได้วนไปไม่รู้จักจบสิ้น ทุกตะกร้าเลยก็คือมีทั้งหมด 15 ตะกร้า ก็จะสมัครครั้งเดียวจ่ายเงินครั้งเดียว แล้วก็รับรายได้วนไปอย่างเงี้ย ไม่รู้จักจบสิ้นเลย พอเต็ม 30 รหัสแล้วเนี่ยเขาก็จะเทออก แล้วก็กันไว้ให้เราทันที 4 รหัสสุดท้าย อันนี้ก็คือ ช่องทางที่ 2 ก็คือค่าบริหารทีมใต้สายงาน 60% 4 ชั้น ชั้นที่ 1 เขาจะจ่าย 5% มี 2 รหัส ชั้นที่ 2 มี 4 รหัสจ่าย 10% ชั้นที่ 3 มี 8 รหัส จ่าย 20% ชั้นที่ 4 มี 16 รหัส จ่าย 25% ทั้งหมด 4 ชั้น ไม่ว่าเราจะแนะนำมาเองหรือใครแนะนำมาก็ตาม ก็จะได้เท่ากันหมดก็คือ 5% 10% 20% แล้วก็ 25% อันนี้คือค่าบริหารทีมใต้สายงาน หรือค่าบริหาร องค์กร ทีนี้มาดูช่องทางที่ 3 ก็คือ ค่าออเซล 15% ทั่วโลก จากคนที่สมัครเข้ามาหรืออัพตะกร้าให้สูงขึ้น เราก็จะได้ค่าออเซล 15% ทั่วโลก ทุกสิ้นเดือน ก็คือค่าออเซลเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ย ทุกสิ้นเดือน เหมือนทำธุรกิจ OXCASH แล้ว ได้รับเงินเดือนทุกเดือนก็คือค่าออเซล 15% จากคนที่สมัครเข้ามาหรืออัพตะกร้าให้สูงขึ้น ก็คือ 15% แต่เราจะต้องอยู่ตะกร้าที่ 5 ขึ้นไปจนถึงตะกร้าที่ 15 เราถึงจะได้รับค่าออเซล ตะกร้าที่ 5 ก็คือจะได้ 1 หุ้น ตะกร้าที่ 6 2 หุ้น ตะกร้าที่ 7 3 หุ้น ตะกร้าที่ 8 4 หุ้น จนถึงตะกร้าที่ 15 ก็คือ 11 หุ้น คนที่อยู่ตะกร้าที่ 1 2 3 4 ก็ยังไม่ได้รับค่าออเซลนะคะ ก็คือคนที่จะได้รับค่าออเซล ทุกสิ้นเดือน เหมือนทำธุรกิจ OXCASH แล้วได้เงินเดือนทุกเดือน เป็นบำนาญตลอดชีวิต เพราะว่าธุรกิจ OXCASH เป็นธุรกิจที่ไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลาง run อยู่บนบล็อกเชน ก็จะ run อยู่อย่างเงี้ยจนกว่าบล็อกเชนจะล่มก็คือไม่มีอินเทอร์เน็ตทั้งโลก ถ้ามีอินเทอร์เน็ตอยู่ก็จะ run อยู่อย่างนี้ หลังจากที่เราได้รับเงินเดือนทุกเดือนแล้วก็ได้รับเป็นบำนาญตลอดชีวิต เราสามารถเอาไปส่งต่อให้ลูกหลานเราได้อีก ก็คือค่าออเซล 15% คือคนที่อยู่ตะกร้าที่ 5 ขึ้นไปเนี่ย จะได้รับทั้งหมด 3 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 ก็คือค่าแนะนำตรง 20% ช่องทางที่ 2 ก็คือค่าบริหารทีมใต้สายงาน 60% 4 ชั้น ช่องทางที่ 3 ก็คือค่าออเซล 15% ทั่วโลก จากคนที่สมัครเข้ามาหรืออัพตะกร้าให้สูงขึ้น ส่วนช่องทางที่ 4 นะคะก็คือ ค่าจัดสัมมนาหรือช่วยเหลือการกุศลหรือเงินสำรอง 5% รวมแล้วก็คือ 100% เงินเข้าในระบบ OXCASH เนี่ย 100% จ่ายออกทันที 100% เพราะว่าธุรกิจ OXCASH เป็นธุรกิจที่ไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลาง รันอยู่บนบล็อกเชน เงินเข้าในระบบ 100% จ่ายออกทันที 100% จะไม่มีเงินเหลือติดในระบบแม้แต่บาทเดียว ตรงนี้เราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาปิดระบบหนี เหมือนที่เคยเจอที่ผ่านๆมา เวอร์ชั่น 2 นี้ก็จะเปิดโอกาสให้สำหรับคนที่พร้อม สามารถสมัครทีเดียว 5 ตะกร้า เพื่อไปรับค่าออเซล 15% ทุกสิ้นเดือน ก็คือคนที่พร้อมสามารถสมัครทีเดียว 5 ตะกร้า ก็จะใช้เงินอยู่ประมาณหมื่นต้นๆ หรือประมาณ 13,000 ถึง 15,000 ก็อยู่ที่การขึ้นลงของเหรียญ TRX แต่ละวันสำหรับคนที่พร้อมนะคะ ก็คือสามารถสมัครทีเดียว 5 ตะกร้า แต่คนที่ไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็สมัครแค่ตะกร้าเดียวก็คือตะกร้าที่ 1 ก็จะใช้เงินอยู่ประมาณหลักร้อย ก็คือประมาณ 700 ถึง 800 บาท ก็อยู่ที่การขึ้นลงของเหรียญแต่ละวันเหมือนกันสำหรับคนที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาค่ะ และที่สำคัญเรามีห้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ